ครับลักษณะการขึ้นของว่าวเครื่องบินนี่นะครับ อยู่ขิงนิ่งครับแทบสิบ่ติง ขึ้นสั้นเติบเลยนี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ สนูขาดครับ ว่าได้เอาเสือกเข้ามาเปลี่ยนครับพี่น้อง นี่ครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ลมแห้งๆแห้งมากครับลมแห้งๆ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
นี่ครับ อยู่ร่มดีครับ นี่ก็ร่มแห้งเติบครับร่มนรกนั่นแหละครับ อยู่อุบลนะครับ ครับ สวัสดีครับ